ไป
เดี๋ยวผม ฉันจะดูเยอะขนาดนี้
มาเอาอีกบ้าง ที่จะหวีผม
รู้ว่าเธอไม่รัก ไม่มีใจ ให้ฉัน แต่เธอรู้ไหม ว่าใจไม่มีเหตุผล แลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารัก
จะมองหน้าเธอ
กลับเจ็บก็ยอมก็ทน อยู่อย่างคน ที่รอให้เธอรัก รู้ว่าเธอหนักใจ รู้ว่าลำบากใจ ที่เห็นฉันทุ่มเทใจเธออย่างนี้
อืม ชื่อเพลงว่า
ไม่มีทางที่จะรักฉัน ทุกถ้อยคำฉันเข้าใจดีแต่ในวันนี้ ยังทำใจไม่ได้เลย อย่าบอกฉัน ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลยอย่าขอ ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอ ก็สุขใจ
อย่าเบียดกันก็พอ
อืมเพราะดี
ผิดไหมถ้าฉันไม่กลับไปรักเธอ ผิดไหมถ้าฉันเป็นตัว
เออ เพลงไอ้เนี่ยกลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิมของพี่ธนาชอบมากเลย
กลับอยู่ไปก็เสีย
อ๋อ
รักทำไม บอกเลยว่ารักมา ก
ขอแป้งนะพี่
ยังรักอีกไหม อยากบอกว่าแทบไม่เหลือเลย ทำได้ไหม ยังเป็นเหมือนเคย รู้แล้ว บอกได้เลยไม่มีทาง เพราะว่ารัก ที่เคยให้เธอ เธอไม่เคยเห็นค่า ตอบแทนมาด้วยความ เสียใจ มันจบแล้วรักที่เคยให้เธอ ที่ให้เธอไปทุกอย่าง แต่เธอก็ทิ้งไป
อืม
มันหมดแล้วไม่เหลือเธอในหัวใจ ไม่เหลือให้พอเริ่มใหม่
เพลงอะไรอ่ะ
อยู่ไปก็ฝืนใจ กลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิม
เพลงอะไร
กลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิม
โอ้ย
เพลงนี่
เอาให้หน่อย
ต้นเหตุของความเศร้าเคยฟังไหมของพี่ทาทา
ไม่
เจ็บก็เพราะใจของฉันเองก็หัวใจตัวเองที่ทำที่วันนั้นได้ผิดได้พลั้งไปรักเธอหมดใจ
ไม่ค่ะ
เจ็บก็เพราะตัวของฉัน
เพลงให้ฟัง
เอง ที่วันนี้
แกเก็บไปทิ้งให้หน่อย
ฝืนจะยืนไม่ไหว สิ่งใดๆไม่เกี่ยวอะไร ต้นเหตุแห่งความเศร้าใจ คือฉันเอง
โกยัง
เพลงนี้เคยฟังไหม
เพลงอะไร
หนังลอกแล้ว
เคยฟังไหมสองคนหนึ่งคืน
ของพี่ใหม่กับมันเหรอ
ไม่ใช่
อย่าไปแกมัน
ไม่มันลอกมันลอก
ของพี่ทาทา
แต่ขอแค่ใครหนึ่งคนเท่านั้น ที่เขาให้ใจหนึ่งคืนให้ฉัน อยู่กับฉัน กอดกับฉัน
เออ
และเดียวดาย
หายแล้ว
เพียงเท่านี้
เอาอะไรผิดอ่ะ
อยู่กับฉันกอดกับฉัน มีเพียงเราสองคนคืนเดียวก็พอ
ไม่มีแล้วใช่ไหมนอกจากห่วงยางข้างล่าง นะ เอาอะไรผิด
เอากระเป๋าไปเลยไหมจะได้ไม่ต้องกลับมาบ่อยๆกระเป๋าใครเนส
ของนี้เหรอ
ไวเลต เนส
กระเป๋านี้เหรอ
ไม่ไวเลต
กระเป๋านี้อยู่ข้างล่าง
ฉัน กอดกับฉัน มีเพียงเราสองคน